นี่ครับผมผ่านมา สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พอดีขี่รถผ่านมาครับผมเห็นนกกระปูดครับผมมันไม่ยอมบินหนีไปไหน นี่ครับ นี่ครับ นกกระปูดครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม มันจะหนีไหม นี่ครับ หันหน้ามาละ ไม่รู้ว่ามันทำไมมันทำขนอย่างนั้นครับ นี่ครับ นกกระปูด มันบินไม่ได้หรือเปล่าวะ นี่ครับ อยู่กลางไร่ป่าอ้อยเลยครับผมติดทางครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองขี่ไปดูใกล้ๆกันครับผม ว่ามันจะบินไหม นั่น เข้าไปแล้วครับ เว้ย ไปไหนแล้วครับ นี่ครับอยู่ในร่องครับนู่นเดินไปนู่นแล้วครับผม โอเคครับผม วิวบรรยากาศ เจอนกกระปูด สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม ฝากติดตามคลิปโอสายลุยด้วยนะครับสวัสดีครับผม